ตามที่แม่หมอบอกว่า ให้ผมทำบุญให้ผมก็ทำไปแล้วทุกคน
ทำไมยังอยู่อ่ะ อย่าเว้ย อย่าเว้ย
นะคนที่เขาเจอเธอเขาก็กลัวเธออะ ใครจะกล้ามาล่ะทีเนี้ย พี่ มันกรี๊ด มันกรี๊ดแล้วมันก็หายไปเลยพี่นะ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก โอเคครับพี่ๆวันนี้ผม จะเข้ามาหา ห้างที่พี่ชายผมคนหนึ่งสร้างไว้นะ ห้างเป็นห้างอยู่บนต้นไม้สูงซึ่ง เข้ามาบริเวณจุดนี้พี่นะ จุดที่เป็น น้ำตกหรือว่าน้ำห้วยแบบนี้เลยนะ เดินไปตามน้ำด้านล่างนี้พี่นะ ห้างพี่ชายผมจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ พี่คนนี้ ผมได้ขอ ไว้เรียบร้อยแล้วว่าผมขออนุญาตมาที่ห้างนะเพื่อจะขึ้นไปถ่ายทำหรือว่าขึ้นไปดูวิวต่างๆด้านบนว่าสวยแค่ไหนพี่นะแต่ท่านพี่บอกว่าพี่เขาบอกว่า เขาก็ไม่รับประกันว่ามันจะ ยังคงขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะให้ผมระวังตัว save ตัวเองไว้ด้วยเพราะว่ามันอันตรายมันสูงแล้วมันอาจจะผุพังอะไรก็ได้ตอนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับพวกไม้ผุที่มันเริ่มผุแล้วพี่นะให้ระวังตัวถ้าดูแล้วขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นอย่าฝืนพี่อันตรายพี่ชายผมบอกมานะโอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหา ห้างของพี่ชายผมแล้วก็จะขึ้นมาดูว่าด้านบนเป็นไงบ้างแต่ถ้าขึ้นไม่ได้ผมก็ไม่ขึ้นนะโอเคทุกคนก็ขอกำลังใจจากพี่ๆก็แล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วยนะพี่ๆนะแล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้พี่ๆสวยมากๆแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างจะใสมากๆพี่ใสแล้วก็ร่มเย็นมากผมอยู่ตรง ใต้ต้นไม้ ต้นจามจุรีเหรอ ร่มมากพี่ๆดูดิ ผมอยู่ข้างใต้เนี่ยคือเงาต้นไม้เนี่ยมันบังแดดให้ผมแบบร่มเย็นเลยอะพี่ๆ นี่ก็เป็นน้ำที่ อยู่ ทางไปห้างพี่ๆนะน้ำนี้ดูดิ ลมเย็นมากพี่ๆ FC โอ้สวยมากพี่ ใสกิ้งเลยอะ เห็นแล้วอยากเล่นน้ำพี่ๆนะแต่ว่ายังรอก่อนเดี๋ยวให้เจอห้างก่อนแล้วผมค่อยเล่นน้ำอีกทีพี่ๆ โอเคทุกคนอาจจะมีคลิปเล่นน้ำให้พี่ๆได้เห็นนะทุกคนนะ ไปหาห้าง ในป่าลึกกันทุกคนนะ Let's go เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูลูกปลาต่างๆที่มันแหวกว่ายก่อนจะไปห้างนะผมจะขอให้พี่ๆได้ดูลูกปลาที่แหวกว่ายตรงน้ำพี่ๆนะ เจอไหมเจอไหมเนี่ยโอ้โหเยอะมากพี่ FC โอ้โหดูดิ ตัวลายๆก็มีนะดูดิ เห็นชัดมากดูดิ ว้าวน้ำใสขนาดไหนอะมองเห็นปลาชัดเจนนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปหาห้างกันดีกว่า Let's go จุดนี้จะเป็นทางเดินเท้าพี่นะทางเท้าพี่ ซึ่งต้องบอกว่าที่ผมมาก็ไกลพอสมควรนะ ไกลพอสมควรเลยเดินมา ธรรมชาติสวยมากพี่ดูดิ โอ้ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม สวยงามมาก เฮ้ยตอไม้อะไรวะ พี่ๆครับผมเจอเป็นตอไม้ที่ ลอยนะ ลอยอยู่ขอบน้ำฝั่งนู้นนะเป็นตอใหญ่มากพี่ๆสามารถขึ้นไปนั่งเล่นได้เลยนะแต่ไม่รู้เป็นตอไม้ตะเคียนหรือเปล่า ตอไม้ตะเคียนที่ไหลมาหรือเปล่าอาจจะมีอาถรรพ์ต่างๆนะพี่นะก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่ น่ากลัวมากนะ ดูน่ากลัวมากพี่ ไม่รู้ว่าห้างที่พี่อยากสร้างเนี่ยอยู่ตรงไหนนะผมก็พยายามเดินหาอยู่ทุกคน แต่ก็นั่นแหละมันไม่ได้หาง่ายๆนะเขาบอกว่าต้องเดินเข้ามาลึกมากนะ กว่าจะเจอห้างนะ น้ำใสมากสวยมากพี่ คน ไม่รู้โอ้ยอะไรเถาวัลย์ นะทุกคนนะผมจะเดินไปเรื่อยๆนะพี่นะรู้สึกว่ายิ่งเดินก็ยิ่งเพลินนี่เพราะว่า ดูแล้ว ธรรมชาติสวยมากพี่ๆข้างในไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ พี่ๆครับ ผมไม่รู้ว่าจุดนี้ เป็นจุด ที่ขยะต่างๆ ไหลมารวมกองกันหรือเปล่า ทำไมมันเป็นเหมือน น้ำซัดบางอย่างมาหรือซัดบางอย่างพัง ตรงนี้นะเหมือนเป็นบ้าน เป็นรูปทรงคล้ายๆบ้านที่โดนน้ำพัด นะพี่ๆดูดิสังเกตดูเห็นคลิปของผมไหม มีเหมือนเป็นพวกเสาไม้ไผ่หรือว่าเสาบ้านต่างๆเนี่ย มัน กองอยู่ตรงนี้เยอะมากนะดูดิ แล้วจุดนี้เหมือนเป็นจุดที่ เป็นบ้านเก่าใครหรือเปล่านะพี่ๆ เหมือนโดนน้ำพัดมานะ จริงครับทุกคน เหมือนโดนน้ำพัดมานะ หรือตรงนี้เป็นบ้านสิ่งปลูกสร้างใครหรือเปล่า แล้ว น้ำเนี่ย พัดจนพังช่วงที่น้ำแรงต้องบอกว่าช่วงน้ำแรงเนี่ยตรงนี้ไปหมดเลยพี่นะเห็นขอบไหมพี่นะ ขอบเนี่ยไปหมดเลยนะพี่น้ำมันซัดทีไปหมดเลยนะเนี่ย เหมือนบ้านมากพี่ดูดิ เป็นเหมือนแบบพื้นไม้โดนพังซัดพังอะรอยตะปูก็มีใช่ไหมเป็นตะปูที่ตอกอยู่ทุกคนนะ ทุกคนครับตรงนี้สวยมาก ตรงนี้สวยมาก โอ้น้ำใสมากพี่ FC ไม่รู้ว่าจะเข้าไปข้างในแล้วจะไปโผล่ที่ไหนพี่ ตอนนี้ผมยังหาห้างไม่เจอเลยนะ ผมยังหาห้างไม่เจอเลยไม่รู้ว่าห้างเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ผมไม่รู้ว่าไปได้อีกไกลแค่ไหนพี่แต่ ผมยังไม่เจอห้างเลยพี่นะ หรือผมเลยมาแล้วพี่ผมเลยมาหรือเปล่า ผมจะลองวกหัวกลับไปนะเพราะว่าพี่ก็บอกว่า ถ้าสุดเส้นทางที่มันเริ่มรกแล้วเนี่ย ก็คือไม่ใช่แล้วผมเดินผิด ต้องเดินกลับไปหรือเปล่า ผมมองไม่เห็นห้างพี่นะ ถ้าผมเดินเข้าไปเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ละถ้าถึงจุดที่ป่ารกก็ไม่ใช่ละ ให้วนกลับแล้วก็ไปหาดูข้างๆน้ำอ่ะ เขาว่างี้นะอยู่ข้างๆน้ำพี่ เอาวะ ยังไม่เจอนะคุณนะ ตอนนี้ผมกำลังวกหัวกลับไปนะ เมื่อผมจะเดินหลงไปข้างในนะไม่แต่ว่าห้างอะน่าอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมยังหาห้างไม่เจอพี่นะ ผมก็พยายามหามองอยู่พี่นะ หามองรอบๆนะ ว่าห้างนั้นอยู่ไหน แต่ก็ยังไม่เจอทุกคน ทำไมพี่เขาสร้างลึกลับมากพี่ มันดูแล้วหายากมากนะ อาจเป็นเพราะว่าจุดที่สร้างนะเป็นจุดที่สงบแล้วก็ห่างไกลจากผู้คนหรือว่าสายตาคนนะทำให้มองไม่เห็นนะพี่นะ ผมก็พยายามหามอง ตามต้นไม้นะเพราะว่าห้างเนี่ย ถ้าสร้างเนี่ยมันอยู่ตามต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ไปไหนอยู่แล้วพี่ นะ อยู่ไหนวะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มีบางอย่าง อยู่กับผมหรือว่าอยู่ใกล้ผมนะ เหมือนกำลังเรียกร้องให้ผมไปหา นะพี่ๆตอนนี้ผมรู้สึกได้นะ นางดาวเรืองหรือเปล่าทุกคน นางดาวเรืองกำลัง ให้ผมไปหาหรือเปล่าแต่ว่า พี่ๆครับมันบอกผมว่ามันจะไปเกิดแล้วผมทำบุญให้มันแล้ว มันก็ขอกอดลาผมแล้วพี่ๆนะ ถ้ามันยังอยู่แสดงว่ามันแปลกมากเลยพี่ แปลกจริงๆนะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอห้างเลย นะ ทุกคนครับ ผมรู้สึกแปลกๆนะ มันมีบางอย่างตามผมอยู่นะพี่นะ มันแปลกมากตอนนี้ ใจผมวิวๆใจเต้นแรงๆนะ เฮ้ยทุกคน ผมขอหาที่ตั้งหลักก่อนนะ ผมรู้สึกว่าผมเจออะไรบางอย่างแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ที่ผมบอกว่าผมเจอนางดาวเรืองผมเจอจริงๆพี่ๆผมเจอ มันนั่งตรงชิงช้า ใส่ชุดสีเหลืองชุดเดิมชุดเป็นชุดคลุมโทนหมดเลยพี่ๆนะคลุมตัวหมดเลย มันนั่งชิงช้านั่งไม่รู้นั่งแกว่งรอใครพี่ๆเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนเจอไหม นางดาวเรืองมันนั่งรอใครก็ไม่รู้นะ ผมแปลกใจที่ว่ามันบอกผมว่ามันจะไปเกิดพี่ มันบอกว่ามันจะไปเกิดแล้ว แล้วทำไมมัน ยังตามผมอยู่ หรือมันหลอกผม หรือมันติดค้างอะไรผมหรือเปล่า ผมต้องทำบุญไปให้มันแล้วพี่ๆนะ มันจะตามอะไรผมอีกวะ มันน่ากลัวมากมันตามผมอย่างนี้ผมก็ไม่สบายใจพี่นะผมอึดอัดมากพี่ แล้วดูมัน นั่งชิงช้าคนเดียว ข้างน้ำตกหรือว่าข้างน้ำห้วยอย่างนี้พี่ ดูน่ากลัวมาก ผมจะเข้าไปหามันดีไหม ผมว่าซุ่มดูมันก่อนพี่ เดี๋ยวว่ามันนั่งรอใคร คนเดียวนี่ ตามที่แม่หมอบอกว่า ให้ผมทำบุญให้ผมก็ทำไปแล้วทุกคน แล้วมันจะเอาอะไรกับผมอีกวะเนี่ย นะ ชีวิตผมเหรอ หรือว่ายังไง
ผมจะซุ่มดูไม่รู้มันจะทำอะไรมั้ง ผมแบบ มันตามผมนี่ผมรู้สึกว่าผมกลัวแล้วนะพี่นะเริ่มกลัวมันแล้ว มันตามไม่หยุดเลยอ่ะ มันตามเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ทำบุญให้มันแล้วมันจะเอาอะไรกับผมอีก จะให้โชคลาภผมเหรอ ให้ก็ดีนะ PFC ได้ไปกับผมด้วย นะ หรือบุญที่ผมทำให้มันยังไม่พอ มันต้องการบุญอีกหรือเปล่า นี่ก็อาจจะเป็นไปได้พี่ FC เข้าไปหามันนะ
เรื่อง ไหนเธอบอกจะไปเกิดแล้ว นะ แล้วทำไมยังอยู่อ่ะ ไม่เชื่อไม่ฟัง นะทำไมเธอโกหกเราอ่ะ ไหนบอกไปเกิด ทำบุญมาให้แล้วนี่ หรือบุญเนี่ยไม่พอ นะ หรือต้องการส่วนบุญอีก มันก็ หรือต้องการบุญเพิ่มหรือเปล่าทำไปให้ โอเคจะเอาเราไปอยู่ด้วย ไปไม่ได้นะ น้องผ่อนรถผ่อนบ้าน น้องผ่อนตู้เย็นน้องผ่อนไฟอีกเราทำไม่ได้ ใช่ไหมเราเรียน ไม่ใช่เราผ่อนไม่ได้ หรือไม่เกิดอะไร ไม่อยากไปเกิดเหรอ วนเวียนแบบนี้ไม่ได้นะเราเรียน เชื่อดิไปเกิดเถอะนะ เชื่อเรา โอเคมาทำเรื่องมาโอเค ไปเกิด เชื่อเรา นะ ให้ข้าเรียนไปเกิดเถอะ มันได้ไม่ใช่ข้า ไม่ชอบ ข้ามาถึงเขาอะ ไปเกิด เราจะไปเกิดนะ ไม่ต้องอยู่อย่างนี้แล้วเราต้องบุญให้อีกถ้าบุญไม่พอ อย่าเว้ย อย่าเว้ย อย่านะ เราไปเกิดไง นะ เราไปเกิดนะ ผู้หญิงนี้ไม่ได้นะ นะไปเกิด ไม่ต้องทำร้ายผู้หญิงนะ มันใช่พ่อนะเว้ย เราต้องไปเกิดไง ไปเกิดเดี๋ยวผมดูไปให้ มันอยู่อย่างนี้แล้วแล้วไม่อยู่เนี่ย เป็นเจ้าของเหรอ ฮะ ไม่ไปไม่ไปไหนก็ไปเถอะ ไม่ใช่ทำร้ายหรอกผมว่าแต่ผมไม่เชื่อใจคุณนะ ไม่ให้เธอเหรอไม่ ไม่ไปเธอ ไม่กลัวไปผมไปอยู่
ทุกคนครับ ดาวเรืองมันจะเอาผมไปอยู่ด้วยนะ มันจะไม่ไปไหนแล้วมันก็จะไม่ไปเกิด มันหลอกผมนะ มันบอกมันจะไปเกิดแต่มันหลอกผมนะพี่ๆมันไม่ได้ไป ผมจะไม่เชื่อใจมันเด็ดขาดนะ มันเมื่อกี้มันเหมือนจะมีอารมณ์แบบโมโหพี่นะที่ผมไม่ไปกับมันนะ มันบอกว่ามันจะเอาผมไปด้วย ถ้าผมไม่ไปด้วยมันก็ไม่ยอมติดมันก็ไม่ยอมไปเกิด ผมไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะพี่นะ มันบ้าป่ะก็ไม่รู้นะ ผีบ้าพี่นะ ขอไปใกล้นะพี่
ไปเกิดนะเชื่อเรานะ ไปเกิดเถอะนะอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกนะดาวเรือง เราไม่ไปกระเทิงนะ ไปเกิดซะ บุญไม่พอเดี๋ยวทำบุญไปให้นะ อย่าอยู่แบบนี้เลย มันไม่ได้อะไรหรอกดาวเรืองเชื่อดิ ไปเกิดเถอะ เธออยู่แบบเนี้ยเท่ากับเธอให้ตัวเองอยู่ที่เดิมนะ วิญญาณเธอไม่มีความสุขหรอก นะดาวเรือง เชื่อฉันสิ แล้วเธออยู่แบบเนี้ยคนอื่นเขาเจอเธอเขาก็กลัวเธออะ ใครจะกล้ามาล่ะทีเนี้ย ไปเกิดนะดาวเรือง เราขอเถอะ เราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ชาติหน้านะถ้าชาติหน้ามีจริงนะอาจจะได้เกิดเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันได้นะชาตินี้เราก็ช่วยเหลือเธอเต็มที่แล้วเราก็ช่วยได้แค่นี้แหละ นะไปเกิดเถอะดาวเรือง เราไม่อยาก ต้องใช้ความรุนแรงกับเธอนะ ดาวเรืองเราขอไปเกิดเถอะนะ ขอร้องเถอะไปเกิด เรืองเราขอไปเกิด ไปเกิด พี่ มันกรีด มันกรีดแล้วมันก็หายไปเลยพี่นะ มันกรีดแล้วมันก็หายไปเลยพี่ อะไรของมันวะ มันไหวไหมเนี่ยไอ้ดาวเรืองเนี่ย ผีบ้าเปล่าวะเนี่ย ฮะ มันกรีดปุ๊บมันหายไปเลยทุกคน สรุปแล้วมันจะเอายังไงกันแน่มันเอาชีวิตผมไปด้วยเหรอ หรือยังไงก่อน นะพี่นะ ดูดิ มันแสดงพฤติกรรมแบบที่แบบน่ากลัวให้ผมได้เห็นแบบนี้ผมรู้สึกว่าผมใจคอไม่ดีแล้ว นะ ดูน่ากลัวพี่ โอเค ในเมื่อคุยแบบนี้ไม่รู้เรื่องผมจะให้ผู้ทรงศีล ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้มัน แล้วก็ แม่หมอที่บอกว่าให้ผมทำบุญให้ ถึงมันแล้วมันจะ ไปเกิดผมก็ไปถามแม่หมออีกครั้งว่าจริงแล้วทำไมมันยังอยู่หรือมันติดค้างอะไรกับผมหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วนางดาวเรืองนั้นเป็นอะไรกับผมแน่ๆกันแน่หรือผมเคย ให้อะไรมันไว้คำสัญญาอะไรไว้หรือยังไงมันถึงไม่ไปเกิดพี่นะผมงงมากตอนนี้ ผมกลัวมากนะกลัวมันจะเอาชีวิตผมไปจริงๆนะผมเผลอๆเมื่อไหร่มันบีบคอผมผมตายไม่รู้ตัวทำไงวะเนี่ย นะน่ากลัวมากพี่ๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวผม ปิดคลิปแล้วก็จะไปหาแม่หมอนะว่าแม่หมอนั้น รู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่าไปทุกคน